เมื่อพิจารณา แล้วจึงเห็นว่าเริ่ม เอาของที่สะสมไว้นี่นำมาใช้แล้ว ประมาณการว่าถ้ามีการสู้รบกันต่อไปอย่างนี้ ระบบการส่งกำลังบำรุง ของ กองทัพฮุนเซน จะเริ่มขาดแคลน ของที่อยู่ในสต็อก ที่สะสมและซื้อไว้ ตลอดระยะเวลา สามสี่ เดือนหลังการหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขที่รัฐบาลของ แพทองธารส่งนายภูมิธรรมไปเจรจาที่ กัวลาลัมเปอร์ การสะสมกำลัง สะสมกระสุนสะสมจรวดสะสมลูกปืนใหญ่ เมื่อพิจารณา แล้วจึงเห็นว่าเริ่ม เอาของที่สะสมไว้นี่นำมาใช้แล้ว ประมาณการว่าถ้ามีการสู้รบกันต่อไปอย่างนี้ ระบบการส่งกำลังบำรุง ของ กองทัพฮุนเซน จะเริ่มขาดแคลน อาหาร อาวุธและกระสุน นักยุทธศาสตร์และยุทธวิธีทางทหารหลายท่านได้ประเมินซึ่งผมก็ประเมิน ฮุนเซนจะรบต่อไป น่าจะ ได้ไม่ถึงสิบวันจะต้องหาทางพยายามที่จะ เจรจากับประเทศไทยให้ได้ ซึ่ง ก็ปรากฏ การต่อสาย ไปหานายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ให้ที่ปรึกษาของนายกฮุนมาเน็ต ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนต่างประเทศ สองรอบแล้วยินยอมยินดีที่จะเจรจาแต่กัมพูชาจะไม่เป็นผู้ขอ ฮุนมาเน็ตต่อสายไปหาเพื่อนที่เป็นที่ปรึกษา ด้านความมั่นคง ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ขอให้ ใช้อิทธิพลของสหรัฐอเมริกาบีบให้รัฐบาลไทยมาเจรจาให้ได้ นั่นแสดงให้เห็นว่า ฮุนเซน ไม่เหลือศักยภาพ หรือไม่เหลือกำลังเพียงพอที่จะรบอย่างต่อเนื่อง ซึ่ง ต่างจาก กองทัพไทย เราผลิตได้ กระสุนปืนเล็กเราผลิตได้กระสุนปืนใหญ่เราผลิตได้ จรวดเราผลิตเองได้และเราได้ซื้อ ในช่วงสี่เดือนนี้เราก็ได้ซื้อ จรวดนำวิถีที่ติดอยู่กับเครื่องบินไม่ว่าจะเป็น เอฟ สิบหก หรือกิฟเพนเนี่ยเราก็เตรียมการไว้เรียบร้อย แล้วเรายังมี กองทัพเรือที่สามารถที่จะบีบเข้าไป เหมือนคีมที่กำลังหนีบ กองทัพภาคสองกองทัพภาคที่หนึ่งกองทัพเรือบีบเข้ามาสามด้าน สิ่งที่จะเกิดขึ้นวันนี้ ต้องให้พี่น้องประชาชน ทั้งประเทศ ได้มีมติเป็นเอกฉันท์ ทุกคนมี โซเชียลของตนเองอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Twitter X ให้ทุกคนส่ง สัญญาณ ออกไปเหมือนฉันทามติ ของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่า ประเทศไทย ยังไม่พร้อม ที่จะเจรจา กับเขมร เรายังไม่พร้อมจะเจรจากับฮุนเซนหรือรูปฮุนเซน เรา ไม่พร้อมที่จะเจรจา เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะส่งสัญญาณ ให้ สถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย สถานทูตจีน ประจำประเทศไทย ได้เห็นฉันทามติ อันเป็นเอกฉันท์ ได้เห็นความเป็นเอกภาพ ของประชาชนคนไทยทั้งหมด ว่าเรา ไม่พร้อม ที่จะเจรจา กับระบอบการปกครองของฮุนเซนซึ่งทำตัวเป็นระบอบการปกครอง อันธพาล เป็นโจร ที่สร้าง ความเดือดร้อนสร้างภัยคุกคามให้เกิดขึ้น เราไม่พร้อม เรา ต้องแสดงให้สถานทูตสหรัฐอเมริกาเห็น เรา ต้องแสดง ให้สถานทูตจีนเห็น เพราะชาติมหาอำนาจสองชาตินี้ ถูกล็อบบี้ ทั้งจากฮุนมาเน็ตทั้งจากฮุนเซน ให้เข้ามาแทรกแซง ให้เข้ามากดดัน รัฐบาลไทย กองทัพไทย ให้ยอม เจรจาหยุดยิง กับกองทัพของฮุนเซน